หาเงินจากการเป็นนายหน้า TikTok Shop ได้เงินจริงหรือเปล่านะวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูวิธีการทำนะครับ แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับว่าได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ
ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ TikTok ส่วนตัวนะครับ เลือกตะกร้าสินค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเข้าสู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากนำสินค้าของคนอื่น ไปทำนายหน้าออนไลน์นะครับ ก็เลือกเพิ่มสินค้าของตัวแทนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกสินค้าที่สนใจได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สินค้าแต่ละตัวก็จะมีค่านายหน้าให้เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นขาวางโทรศัพท์นะครับ 19 บาท ก็จะมีค่านายหน้าให้ 1.90 นะครับ ตัวนี้ 144 บาทนะครับ เป็นเตารีดไอน้ำนะครับ ก็จะมีค่านายหน้าให้ 21 บาทนะเพื่อนๆสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับสมมติว่าผมสนใจสินค้าตัวนี้เป็นที่วางโทรศัพท์ก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ สินค้าก็จะถูกเพิ่มเข้ามายัง TikTok Shop ส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับนี่ครับเพื่อนๆสามารถกดย้อนกลับ มาที่โปรไฟล์ส่วนตัวนะแล้วก็มาดูที่ตะกร้าสินค้านะเห็นไหมครับที่วางโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เข้ามาสู่ร้านค้าของเพื่อนแล้วนะครับ ผมต้องการมาเช็คค่านายหน้าที่ผมเคยขายสินค้าเป็นนายหน้าออนไลน์ให้กับ TikTok ก็กดเข้าสู่นะครับ หลังจากนั้นเข้ามาที่ค่านายหน้าครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นค่านายหน้าของผมนะครับ 7.12 บาทนะครับ สามารถกดถอนเงินได้เลยนะครับที่ปุ่มสีแดงนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่าขายสินค้าอะไรได้ก็กดเข้ามาที่คำสั่งซื้อโปรแกรมนายหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นชุดไฟไลฟ์สดนะครับ LED ที่ผมขายได้นะครับเห็นไหมครับค่านายหน้าของผมก็คือ 7.12 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าที่ผมทำนายหน้าออนไลน์กับ TikTok Shop นะครับ นี่ครับ 7.12 บาท ก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการทำนายหน้ากับ TikTok Shop ครับ